โรงแรมแถวนี้เหรอครับ
ไม่ครับเอ่อบ้านอยู่บ้านอยู่
บ้าน
อ๋อ
แก่งคอย ใช่ครับ
บาบี้
แถวเรา
บายบาย
แถวเราไม่ค่อยมีเนาะแต่บนเขาใหญ่เยอะ
อ่า ทีแรกก็แผนไว้ว่าจะไปเขาใหญ่วันนี้มีคอนเสิร์ตยังโอมแต่ว่าเมื่อสักครู่ตอนที่ผมขับมาเพื่อที่จะมาที่เนี่ยครับ
อืม ครับ
รถติดแล้ว
อ่า
อ่ารถติดแบบนี้รถขาล่องกรุงเทพติดแล้วผมก็เลยคิดว่าเออถ้าไปนั่นน่าจะกลับยาก
แต่จริงๆมันจะมีเส้นตรงเนี้ยครับที่เซเว่นแล้วเลี้ยวขวาออกไปมันเป็นไป
อ่าฮะไปเขาใหญ่
แต่เส้นหลักติดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกค้ามีแลกบัตรอะไรไว้ที่นี่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี อ๋อเราก็ไปอยู่นี้
ว้าว
ลูกครัว ที่รักไม่ยืนมุมนี้ไหม
วิวสวยมากเลยวิสวย
จับหมวกไว้ด้วยนะลูก
อันนี้เหมือนอะไรเป็นลานกิจกรรมเหรอ ลานลานไทเก๊กเหรอ
นี่คะ มีดนตรีด้วยเหรอ เอาเหมา
ต่อเลยได้ไหม
ใส่ไฟอ่ะ คนทับคนทับ โหถ้าเราจะเดินมานี่ไก่
เขาถึงบอกให้นั่งรถ
หุยแสงสวย
จะติดกล้องให้ไหมเดี๋ยวไปยืนนะ โอ้ สวยงามมาก บรรยากาศใช้ บรรยากาศธรรมชาติ ภาพนิ่งไหม
เอ๊ะ นะ
ถ้ามันกลับเหมือนไกลอ่ะ เออเราจะกลับไปเหมือนมันไกลอ่ะ มันน่าจะไปได้ทางเดียวนะลูก ว้าว บอกครับส่งให้ประตูไหนเหรอ โอเค everybody coming down.
หนูจะเข้าน้ำ
แม่จะไปถ่ายที่ห้องน้ำแล้วไง
<laughs> ไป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 